สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี มาดามหน่อยแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวเดียครับมื้อนี้บ่าวเดียพามาอัปเดตนะครับผมบริเวณรอบตัวบ้านนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับผู้ใดถือเลขนี่เนาะนะฮะอ่ะด้านหน้าเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวันนี้ช่างทำอะไรไปบ้างนะครับผมช่างวันนี้ช่างทำก็คือนี่ฮะอ่าฉาบฉาบข้างในเก็บนะครับเขาเรียกว่าเก็บข้างในนะบริเวณหน้าต่างเพราะว่าเขาเขายังก่ออิฐไม่เสร็จเขาก็เลยยังไม่ฉาบทีนี้เขาฉาบด้านในนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้บริเวณครัวนี่บริเวณครัวนี้ฉาบแล้วนะครับนี่อันนี้บริเวณครัวฉาบแล้วทั้งสองข้างนะครับก็สวยงามนะครับผมเรียบร้อยฉาบแล้วเรียบร้อยสวยสวยพอฉาบแล้วมันก็สวยเนาะ <laughs> อ่ะนะครับทีนี้เดี๋ยวบ่าวเดียพามาดูตรงนี้อ๋อเขาทำตรงนี้ให้อย่างดีแล้วโอเคสวยสวยเขาฉาบแล้วเขาก็ทำร่องมาให้เรียบร้อยนะครับด้านนี้ล่ะดูอีกข้างหนึ่งอ่าข้างนี้ยังนะครับวันนี้เขาฉาบสองข้างนี้แล้วก็ด้านในนะครับนี่ด้านในครัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เขาฉาบตรงนี้นะครับเขาฉาบฝั่งหน้าต่างด้านในนะครับเสร็จแล้วอันนี้เขาก็ทำความสะอาดไม่เกลี้ยงเท่าไหร่เดี๋ยวก็บ่าวเดียวก็เอามาเช็ดถูเองอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับอ่ะนะครับก็ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าด้านในตัวบ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฉาบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสองห้องนอนนะครับฝั่งหน้าต่างฉาบเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเท่ากับว่าวันนี้ฉาบฝั่งหนึ่งฉาบหนึ่งสองนะครับสามสี่สี่ข้างแล้วก็สี่ข้างแล้วก็ห้าหกกับด้านนอกนะครับเท่ากับว่าวันนี้ช่างทำไปหกด้านก็ถือว่าโอเคครับเร็วนะครับช่างทำเร็วนะพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมาเก็บมาเก็บฝั่งหน้าต่างตรงนี้สองที่แล้วก็อาจจะเป็นด้านหลังนี้เต็มนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวเดียอัปเดตให้ฟังนะก็เออเดินลุยทุ่งนานั่นแหละ <laughs> มานะครับก็หว่านข้าวไปแล้วนะครับ โอเคนะ ก็ ฟ้า นะครับบ่าวเดียกลัวฝนตกมากเลย แต่ว่าบ่าวเดียก็ทำ ทำที่ที่ให้น้ำไหลไว้แล้ว นะครับ ไม่มีปัญหา ช่างบอกว่า มันจะไม่มีปัญหาถ้าเรา อ่าไม่ปล่อยให้น้ำขังหน้าดิน นะครับแบบว่าขังเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะอย่างงี้ไม่เป็นไร นิดหน่อย เพราะบ่าวเดียขุดลอกคลองไว้แล้วเวลาน้ำมันเยอะปุ๊บ มันก็จะไหลมาลงนี่ นี่มันจะมาลงตรงนี้ นะครับ จะมาลงตรงนี้ อ่ะโอเค ก็สมบูรณ์ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับพูดถึงว่าความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เนี่ยฮะพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะ เริ่มด้านนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียปิดประตูก่อน นะครับ เขา ช่างเขากลัวกระจกเปื้อนนะครับเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องออกเพื่อที่จะ ฉาบนะครับกลัวกระจกเปื้อนปูนนะ นะครับ โอเคทั้งหมดเรียบร้อย เดี๋ยวฝนจะตกแล้วเพราะมันมืดมากเลย ตอนนี้ประมาณห้าโมงจะหกโมงนะครับแต่ว่าฟ้าเนี่ย มืดตึ๊บมาเลย <laughs> นะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปิดประตูก่อน